สปป.ลาวเกิดวิกฤตเงินเฟ้อครับ ค่าเงินกีบอ่อนตัว มาดูต้นตอปัญหา และลาว จะแก้ปัญหาและหาเงินเข้าประเทศ ได้อย่างไร สวัสดีครับ 3 นาทีรู้เรื่องโดยผมจตุพิธ ศุภกิจหรือแก่น Maryong นะครับ จะคุยเรื่องข่าวทั่วไปให้เข้าใจง่ายใน 3 นาทีแบบที่เพื่อนคุยกันครับ
บริษัท Maryong จำกัด เป็นบริษัทที่จัดซื้อ จัดหาและ supply สินค้าและบริการให้กับโรงงานอุตสาหกรรม โดยมีสินค้าอยู่ในสต็อกจริงครอบคลุมกว่า 15,000 รายการ สนใจให้เราเป็นทางเลือกหนึ่งในการนำเสนอสินค้า สามารถทักมาได้เลยครับ
สถานะทางเศรษฐกิจของสปป.ลาวนะครับ ในปี 1990 จนถึงปี 2019 นั้น หรือที่เรียกว่าเดี๋ยวจะแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ คือช่วงก่อนโควิด สปป.ลาวพัฒนาและโตขึ้นอย่างมากนะครับ อัตราการเติบโตนั้นอยู่ที่ 7-8% ขณะที่สัดส่วนหนี้สาธารณะอยู่ที่ 69% ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานทั่วไปและก็รับได้ แต่มา ปัญหา ช่วงโควิดครับ เศรษฐกิจทั่วโลกนั้นชัตดาวน์และประเทศลาวนั้นค้าขายได้น้อยลง ไม่ใช่แค่ลาวครับทุกประเทศค้าขายได้น้อยลง แต่สปป.ลาวนั้นมีภาวะพึ่งพิงสูงครับ เพราะไม่มีภาคการผลิตทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคส่วนใหญ่ ต้องนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านเหมือนเดิม นั้นทำให้รายจ่ายสูงขึ้น อีกทั้งนโยบายการพิมพ์เงินเพิ่มครับ เพื่อให้ดอกเบี้ยลดคนจะได้กู้มาลงทุนมาบริโภคก็ไม่ได้ผลครับเพราะคนลาวไม่ใช้เงินกีบ ก็เลยส่งผลให้ supply เงินลาวล้นครับค่าเงินอ่อนแล้วก็กดเงินเฟ้อ เกิดเงินเฟ้อครับขออภัย ต่อมาช่วงหลังโควิด ประเทศลาว ก่อหนี้ต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนำเงินมาหมุนในระบบทำให้สัดส่วนหนี้สาธารณะพุ่งไปที่ 108% เงินสำรองระหว่างประเทศก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญจนเหลือไม่ถึง 1 เดือน คนมักเข้าใจผิดว่าเป็นเพราะโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงระหว่างสปป.ลาวกับจีน ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 6,000 ล้านดอลลาร์ และเป็นครึ่งหนึ่งของมูลค่าหนี้ของรัฐบาลลาวแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ 6,000 ล้านดอลลาร์นั้นเป็นการลงทุนร่วมกันนะครับไม่ใช่การกู้ 100% เป็นการลงทุนร่วมกันระหว่างลาวกับจีนและผลประกอบการของรถไฟ นี้นะครับความเร็วสูงนี้ ก็เป็นไปด้วยดีและประสบความสำเร็จนะครับดังนั้น ไอ้ที่บอกว่าเกิดจากโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งและไม่ใช่ปัญหาหลักด้วยนะครับ นี้มาดูกันว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงสิ่งสำคัญคือคนลาวต้องหันกลับมาใช้เงินกีบครับ แต่การจะใช้เงินกีบได้ต้องไว้วางใจใน เงินกีบครับคนลาวต้องไว้วางใจและที่สำคัญคือสปป.ลาวควรทำมากที่สุดคือ เปลี่ยนระบบเงินตราจากเดิมที่เป็นแบบลอยตัวให้มาใช้เป็นแบบอัตราแลกเปลี่ยนคงที่แต่ปัญหาก็คือรัฐบาลลาวจะต้องหาเงินตราต่างประเทศมาสำรองให้มากพอที่ความต้องการที่จะใช้ นะครับ อันดับที่ 2 คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวในลาว ซึ่งปัจจุบันนี้ทางลาวก็เริ่มดำเนินการ แต่การที่จะให้เงินไหลเข้ามามาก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 ขึ้น อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างที่ต้องการนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวในลาวนั้น เขาต้องการจับจ่ายในสินค้าที่เป็นของลาว และสินค้าส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศเพื่อนบ้าน ดังนั้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวยังไม่ได้ช่วยให้เต็มที่นะ แต่สิ่งสำคัญคือต้องเร่งโปรโมทเรื่องไฟฟ้าครับ ใช้ประโยชน์จากการเชื่อมโยงระบบไฟฟ้าในอาเซียนรวมถึงผลักดันให้เกิดตลาดกลางในการซื้อขายพลังงานในภูมิภาค อีกเรื่องหนึ่งที่สปป.ลาวเด่นมากครับคือสินค้าเกษตร ปรับเปลี่ยนแนวทางการผลิตให้ใช้กับสินค้าออร์แกนิกมากขึ้นจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับประเทศอีกทางหนึ่ง นี่คือบทสัมภาษณ์ของดร.ปิติ ศรีแสงนามนะครับ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์กล่าวถึงวิกฤตเงินเฟ้อและก็วิธีแก้ปัญหาของสปป.ลาวในรายการ Global Focus ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และก็แชร์โพสต์ให้ด้วยนะครับ จะดีใจมากเลยสำหรับวันนี้ 3 นาทีรู้เรื่อง โดยผมแก่น Maryong ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ